คนที่ชอบ ออกแคมป์ตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยมัน แนะนำเลย มีซองมาให้ด้วยเป็นผ้าแบบ อันนี้น่าจะทนทานมาก ได้แกะด้านใน ดู นี่ ตัวเอง วุ้น ค่อนข้างที่จะหนานะ เหล็กอะหนา หนานะเพื่อนๆเห็นไหม ประมาณสัก เท่าไหร่อะ1 มิล 1 มิล 2 มิลประมาณเนี้ย แต่มันหนานะ อันนี้คือตัวขาได้จะประกอบให้ดูเนาะ ลองประกอบกันดูเนาะว่ามัน ได้ไหม มันมีแค่ไม่กี่ชิ้นเองมีประมาณเนี้ยประมาณอันนี้คือตะแคงนะฮะตะแคงสำหรับย่างเนื้อ <laughs> ทนทาน ไม่น่าจะพังได้เร็วนะฮะ เชื่อมได้ดีนะ แต่ส่วนตะแคงอะเชื่อมได้ดี ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้เชื่อมนะฮะมันเป็นการ ตัดอันนี้เอา เดี๋ยวดูก่อนประกอบยังไงหรือ เป็นวะอ๋อ นี่ได้ประมาณนี้นะฮะ นี่ พอดีนั่นเองนะ ประมาณไม่เกิน3คน4คนได้อยู่แต่ว่าเกือบเล็กไปหน่อย มันเหมาะมากสำหรับพกพานะฮะพกพาแล้วก็พวก สายแบกเนาะ นี่ ใส่ถ่านด้านในแล้วก็ นี่ได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นช่องระบายพวก ขี้ถ่านนะอะไรนะพวกระบายลมด้วยนะ เวลาลมมามันก็จะ ทำให้ไฟมันติด นะฮะเป็นส่วนหนึ่ง คิดว่าน่าจะทนทานแล้วก็ คิดว่าน่าจะใช้ได้ดีนะ ต้องลองออกทริปนะฮะต้องลองใช้ดู เพราะว่า อุทยานหรือว่าลานกางเต็นท์ส่วนใหญ่เขา ไม่ให้ก่อไฟนะฮะ แต่ถ้าเรา เอาถ่านไปด้วยแล้วก็เอา ไอ้แบบเนี้ย เตาถ่านแบบเนี้ย ก็จะดีนะฮะสามารถปิ้งย่างอะไรได้ทำอาหารได้นะ โอเคประมาณนี้นะฮะ มาแกะซองรีวิวให้เพื่อนๆดู ส่วนถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ โอเคประมาณนี้แหละมารีวิวมาแกะกล่อง เตาถ่านนะฮะเตาถ่าน ได้มาเมื่อวานโอเคสำหรับวันนี้ ครับผม ตัวเองถ่ายรูปหน่อย กดคัดตรงนี้หน่อย
ตรงไหน
กดคัดไม่ต้องให้กล้องขยับนะเธอต้องถืออย่างเงี้ยถือ